การติดเชื้อ เอช พี วี เนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์นะครับ การเข้าห้องน้ำสาธารณะเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะติดเชื้อ เอช พี วี เข้าไปในบริเวณปากมดลูก ซึ่งอยู่ในบริเวณที่ลึกนะฮะ ความเสี่ยงเนี่ยก็อาจจะมีได้บ้างเรื่องของการเกิดหูดบริเวณอวัยวะเพศภายนอก ซึ่งสามารถป้องกันได้โดยการทำความสะอาดฝารองนั่งบริเวณชักโครก รวมถึงการล้างมือก่อนและหลังการเข้าห้องน้ำทุกครั้งครับ การป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะครับ สามารถทำได้โดยการตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูก การตรวจหาเชื้อ เอช พี วี ซึ่งเป็นสาเหตุ เพื่อที่จะได้รับการวินิจฉัยและการรักษาก่อนที่จะกลายเป็นมะเร็งระยะลุกลาม ในปัจจุบันสามารถฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อ เอช พี วี ได้ด้วยครับ